โอ้โหเต็มบบกันเลยดิว่า
มีไหมอ่ะ
ไหนครับซื้อตรงไหนอะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาเหมือนกัน ติดตาม
กลับไง <chuckles>
กลับยังไงดี
จริง
กลับยังไงครับทีนี้ เรียกแท็กซี่ไหมครับมีแท็กซี่ไหมมีแท็กซี่ไหมครับที่นี่ เรียกแท็กซี่ได้ไหม มีใครมีแท็กซี่
มีแท็กซี่เหรอครับ
ใช่ครับ มีไหมครับมีไหมที่นี่ เออลงดีครับลงดี นี่มันลงอ้าว ฮึบ ฮึบ เมื่อกี้ เดินเตะหินนะครับ ปวดเท้าจังทำไงดี คือ <laughs> ล้อเล่นหยอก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 
อ้าว อ้าว
ร้ายกาจนะหืม
อ้าว
รู้เลยเหรอไม่ต้องถามเลยเหรอเก่งนะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวเราเดินกลับก็ได้ครับถ้าไม่มีแท็กซี่เขาน่าจะไม่มีใครมารับ ขอเวลา1 นาทีได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตึ๊บโอเคมาไหนรุ่นใหญ่
แต่มากินข้าวแป๊บนึงไม่ได้คิวติดต่อที่คิว
อ้าว อ้าวไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมล้างอ่ะ
อ้าว
เข้าไปนั่งต่อได้
เอาแล้วเขาอยู่ไหมครับ
โอเค
อ้าว
เจอกัน 22,000
ทำไงอ่ะ โอเคได้ครับผม ฮึบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้า ไปครับ let's go อุ้ยระวังหินทับนะครับนี่ไง
เอ้ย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 
นะครับแล้วก็
อะไรอะคะเมื่อกี้
เมื่อกี้หิน เห็นหินหล่นลงมาเจ็บไหมครับเมื่อกี้
อืม
แต่ว่าทนได้ใช่ไหมครับแข็งแรงต้องเดินได้ครับโอเคเดินต่อดีกว่า
ปวดขาจังเลย
ปวดขาเหรอครับ
คุณแจ๊ค
นวดให้ไหมครับให้นวดให้ไหม จะได้หายปวด หึ นวดเก่งมากเลยนะ เพราะว่า แบบ คือเขาให้ตอนเด็กๆเขาให้นวดบ่อยก็เลยแบบเป็น
อุ้มหน่อย
อุ้มอะไรครับหึ
อุ้มหน่อยไว้ทีหลังหน่อย
วันนี้ได้ไปหลายอย่างแล้วนะ
อืม
เพราะว่าถ้างั้นมันน่าจะไม่ได้นะ
เอาไม่ได้หรอ
ใช่ เจ้าของวันเกิดยังได้แค่สามอย่างเอง
บอกแล้วว่าขอได้อีก
ไว้ ถ้าเดินไม่ไหวเดี๋ยวค่อยนี่แล้วกันนะครับโอเคไหม เล่นไหวอยู่ไหม ไหว เดินดูนี่ไงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลย ลืมอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ ลืมอะไรครับ
ถ่ายรูปเก็บไว้ไหมสักรูปหนึ่ง
ใครเหรอ
หึถ่ายไหม ชอบถ่ายรูปไหมครับปกติ
เอาครับ
ถ่ายไหม
ใคร
เลือกมุมเลยครับตอนนั้น
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ถ่ายรูปเก็บไว้ จะได้ มีความทรงจำ ดีไหม
ไม่อยากทำท่าคู่เหรอครับ
อะไรนะครับ
ไม่อยากทำท่าคู่เหรอ
ท่าคู่คืออะไรครับ ทำยังไงเอ่ย
อย่างนี้
หืม
ทำอย่างนี้
คือท่าอะไรครับอันนี้บอกก่อน
มันเป็นท่ากอดคอ
อ่า
โอ้ย
ยืนธรรมดาดีกว่าครับผมเดี๋ยวจะนี่เกินไปเราอันนี้ไง ก็ ไม่อยากล้ำเส้นขนาดนั้น
โอเคครับ
ยืนธรรมดาก่อนก็ได้ครับ เอาตรงไหนดีครับ หืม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  มันจะตกดีแล้วนะ ไม่ถ่ายเหรอ
ไปแล้ว
อ้าวถ่ายตอนไหน ไม่เห็นส่งมาให้ดูเลย
อี อ้าว
ไม่ถ่ายจากมือถือขอถ่ายมือถือด้วยได้ไหมครับ
อาจจะมือถือ
พระจันทร์จะขึ้นแล้ว อ้าว ไม่เซลฟี่เหรอเซลฟี่ไหม ต้องยืนตรงไหนครับ ตรงไหนสวย บอกได้เลยนะ
ขยับซ้ายหน่อยครับ ใช่ โอเค
แป๊บนึงนะครับ ขอหยิบอันนี้ก่อน นี่ เจ๋ง เป็นเพราะ ว่า
ว่า
กาแฟ หรือว่า
เดี๋ยวว่า
หรือว่า เป็นเพราะว่ากาแฟหรือว่า อะไรดีครับมีหรือว่าอะไรได้บ้าง หึหึหึ ไม่ค่อยรู้เลยครับเพราะว่า ไม่ค่อยรู้คำศัพท์พวกนี้ ต้องทำยังไงถึงจะรู้ครับต้องไปเรียนจากใคร มีไหมครับคำศัพท์แบบแนวนี้
เรียน มีเรียนด้วยเหรอครับ
อ้าว อยากเป็นครูพิเศษไหมครับ
ครูพิเศษ
อยากเป็น อยากเป็นครูพิเศษหรืออยากเป็นคนพิเศษจ๊ะ
ทำไมไม่เรียนไปด้วยกันครับ
อ้าวแล้วตอนนี้ไม่เรียนอยู่เหรอครับ ตอนนี้ ก็นึกว่าเรียนอยู่นะเนี่ยแย่จัง
เรียน หมายถึงว่าเด็กก็ไม่รู้เหมือนกันอะ สอนบ้างได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลยทีนี้ต้องทำไงครับ
อ้าว
ก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันใช่ไหม
เอ่อใช่ครับ
โอเค
ภาษาอะไรครับที่เรียน
อืม มีหลายภาษาเลยครับ
ภาษาอะไรบ้างครับ
มีภาษากายภาษาพูดแล้วก็ สองอย่างครับตอนนี้ที่รู้
แล้วก็มันมีเหรอครับ เคยได้ยินมาว่ามีภาษานี้ด้วยนะ
ภาษาอะไรครับ
ภาษารัก
เดี๋ยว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  พูดอะไรอีกแล้วเนี่ยหึ เดี๋ยวจะโดน
เคยได้ยินมา
ได้ยินใครมา
เคยได้ยินมา เพื่อนเพื่อนพูดกัน
อ๋อโอเคครับ ดื้อนะเนี่ย ดื้อเหมือนกันนะเนี่ย
อะไร ยังไม่เคยดื้อกับคนเลย
อาลิวโดเนทให้100 บาท TBD ครับอิอิ
ภาษา ได้ยินมาจากเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าไงต่อครับ
อะไรนะครับ
เพื่อนบอกว่าไงต่อครับถ้าบอกว่าเรียนมาจากเพื่อนเอ้ยได้ยินมาจากเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว แย่จัง
มันไม่มีคนให้เรียนด้วยนะสิ เพื่อนบอกต้องหาคนเรียนด้วย แต่
อ๋อ
ตอนนี้น่าจะเจอแล้ว
หยุด เดี๋ยวนี้ หยุดพูดอะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้ no
อะไร ก็ พูดความ
no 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 no
จริง ก็พูดความจริงทางนั้น ใช่ไหมคะ พูดความจริงทั้งนั้นเลย
เฮ้ยทำไมไม่เคยสู้ได้เลยวะฮะถามจริงเหอะ ฮี่ เซ็งว่ะโดนทุกวันเลยว่ะ เหนื่อยแล้วครับพักก่อนไหม พักที่ไหนดี อุ้ย เอ้ยคุณนะครับ
ชอตี้ฟอร์ม donate ให้ 99 บาท HBD คุณแจ็คของ JR ฮอปปป
ถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
อีก donate ให้ 100 บาท
เอ้ยคุณนะครับ
แนะนำเพลง I Love You เอลเต้ครับ
ถามว่า
เรารู้จักกันมาอาทิตย์หนึ่งพอดีใช่ไหมครับตอนนี้
ครับผม ใช่
แล้วตั้งแต่ วันแรกจนถึงวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับที่ได้รู้จัก
ก็
อืม อืมอืมอืม
อืม ก็มีหลายอย่างที่เราแบบว่า เราต้อง เรียกว่าไงอะพูดไม่ถูกเหมือนกันแบบว่ามีหลายอย่างที่เราก็ เพิ่งจะเคย เป็น แบบ รู้สึกหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยครับ มีหลายอย่างเลยที่เราแบบ
อืม
เพิ่ง เคยทำกับคนเป็นครั้งแรก
เช่นอะไรบ้างครับ
เอ่อ แบบว่า ไม่รู้เหมือนกันครับแต่มันรู้สึกได้อะ ไม่เคยไป
อืม
อาจจะเป็นเรื่องของการ
คิงโซเยอร์ donate
ที่เรา
ให้ 5,000 บาท donate ให้ 30 บาท
ขอบคุณครับ
ห้ามให้ตัวเองงอแงมั้ง
donate ให้ 100,000 บาท รักนายครับป๊อป
ยากมากแต่ เราก็คิดว่าเราทำได้
อืม ทำแล้วรู้สึกดีไหมครับ รู้สึกไงบ้างชอบไหมหรือว่าไม่ชอบ
เราคิดว่า มันก็เป็นเรื่อง ที่ต้องทำอะ
อืม
ใช่ ขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายมากกว่าว่า เราจะเป็นยังไง แต่ว่าเพิ่งเคยเป็นแบบนี้แค่กับคนอื่น ถึงจะเจอกันแค่ ครั้งละไม่กี่นาที แต่มันรู้สึกว่า เออความสัมพันธ์มันเดินไปเรื่อยๆน่ะ
อืม
ใช่ มันแบบ มันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เราได้เจอกัน ไม่ว่าจะ
เปลี่ยนไปเป็นอะไรครับเปลี่ยนไปเป็น
แบบแค่กี่นาทีอะ
เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเป็นรักหรือเปล่าครับรักจนหมดหัวใจ อ่ายังนะยังนะ
แล้วคุณล่ะ
อะไรนะครับถามบ้างเหรอ
แล้วคุณล่ะ ใช่
ก็ ที่ผ่านมา7 วัน คิดว่า ไม่คิดว่าจะโทรมาด้วยนะครับวันแรก แล้วก็ พอโทรมาปุ๊บก็ รู้สึกดี
ครับ
ก็ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่า
อ้าว
ไปดีกว่าเดินต่อดีก้ว่า
ไม่ได คุณ ขี้โกง เอ้ย ไม่ได้
วิ่งถึงที่เบิกรถแล้วเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่า
ต้องบอกก่อน ต้องบอกก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่า แล้วทำไมวันนั้นถึงโทรมาครับ หึ
ก็ ไม่เคย แล้วก็บอกไปแล้วว่าเราไม่เคยเจอใครมาขอกาแฟอะเราก็เลยลองโทรไปดู แบบก็คุณเป็นคนพูดเองว่าคิดถึงก็โทรมานะครับ
อ้าวแล้วเราคิดถึงกันได้ไงเราไม่รู้จักกันนะตอนนั้นอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็แปลกดีอะค่ะก็มัน
อ๋อ อ๋อ
โดนต่อ
อุ๊ย ไม่มีนะครับใครตอบไม่มีนะครับไม่ได้ตอบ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 นะครับไม่มีนะครับ
อะไร หรือไม่จริง พูดสิว่าไม่จริง
ไม่มีครับไม่มีนะครับไม่มีนะ
พูดสิครับว่าไม่จริงไม่ได้ต่อจริงหรือเปล่า
ไม่เคยนะครับผมไม่เคยตอบผู้หญิงนะครับผม
ครับ ครับ แล้วมาให้เบอร์ทำไม
อะไรครับนั่นเลขไอดีครับจะโทรมาได้ไงไปเอาเบอร์มาจากไหนครับนั่นเลขไอดีครับนั่นเลขไอดีครับมั่วแล้ว
อะไรครับ ไม่ใช่ บอกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ครับ
บอกว่าอะไรนะ บอกว่าอะไรนะ
อะไรครับเลขไอดีครับเลขไอดีครับมันเลขไอดีนะครับ
85412 เหรอคะเลขไอดี
อะไรครับ เลขไอดีครับเลขไอดี
เลขไอดีเป็นหมื่นเลยเหรอ
ใช่ คนเยอะครับที่นี่คนเยอะ
อ๋อ
ประชาชนประชาชื่นเยอะแยะเลยครับ
85412
อะไรครับไม่มีนะนะไอดีครับไอดีครับผมไอดีนะ แล้วอยู่ดีก็โทรมาหาได้ไงครับโทรติดได้ไงครับไปเอาเบอร์มาจากไหนครับไม่ใช่ละ
โทรติดได้ไงก็คุณเป็นคนรับเองไม่ใช่เหรอ
อุ้ยทำไมกูสู้ไม่ได้เลยวะ เซ็งว่ะ
ไม่อะเราโทรไปหาคุณแค่วันแรกแล้ววันต่อมาเราก็ส่งไปแค่ข้อความครับ เราไม่เคยโทรไปหาคุณก่อนที่เราจะถามว่าคุณว่างหรือเปล่า จริงไหม
ครับผมใช่อะ
อืม
อะไรครับตอนแรกจะซื้อกล่องตีไม่ใช่เหรอครับ หึ
เราทักถามทุกคนเลย
อ้าว
ไม่ทักถามทุกคนในเบอร์เลย
อ๋อ
ใช่ คุณบอกไม่มีไง
โอเค
แล้วคุณก็หายไปเลยคุณถามจะเอากี่กล่องแล้วก็หายไปเลย
อ๋อเน็ตหมดครับพอดีว่าเติมเน็ตเก้าบาทเติมเน็ตเก้าบาทครับรายวันครับไม่มีตังค์ทำรายเดือน
ครับ ให้เติมให้ไหมครับ
เติมเป็นแบบเน็ตแบบ เน็ตซิมมือถือแบบเติมเงินครับไม่ใช่ซิมรายเดือน
ให้ช่วยเติมไหมล่ะ
เติมเน็ตเหรอครับ
เติม
ยา
<chuckles>
หยุดเลยนะครับถ้าคิดจะพูดอะไรหยุดนะผมห้ามพูดนะ
เออ เติม เติมอะไร
เติมเน็ตใช่ครับผมเติมเน็ตรายเดือน <laughs> ไอ้เหี้ยตัวร้ายมันมาแล้ว <laughs> ไอตัวร้ายมันมาแล้ว ไปครับ let's go ไปต่อ จะถึงแล้วครับข้างล่าง เราจะไม่เจ็บ ใช่ไหมครับขณะที่เราลงเขา
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราต้องค่อยๆเดิน ถ้าโทรมาแล้วโทรซ้ำแสดงว่า ติดใจใช่ไหมครับ
ครับ
ถูกใจอะไรครับทำไมถึงโทรซ้ำ
แล้ว แล้วรู้สึกดีไหมครับที่โทรไป
ไม่บอก
<laughs> ก็คนบอกเองเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นคนบอกเองว่ารู้สึกดีอะ
อะไรครับไม่ได้พูดนะครับไม่มีใครพูดนะครับไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
อะไร แค่เปล่ายิ้มอะไรครับ ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรอ่ะขอดูหน้าหน่อย
ไม่มีครับลูกนายพลลูกนายพลเขาไม่ยิ้มกันนะครับผมเป็นลูกนายพลนะครับใช่ครับ
ลูกในพล ลูกในพล
ลูกปูตินนะผมไม่มียิ้มนะครับรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ปูติน
คนรัสเซียเขาไม่ยิ้มกันนะครับคนรัสเซียเขาไม่ยิ้มกันนะครับผมรุ่นใหญ่นะครับห้ามยิ้ม
โอ้รุ่นใหญ่ เออ โหดเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม อีมันเขี้ยวอ่ะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยหึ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 ลองนี้ดีกว่าครับ